ไม่รู้มีใครเคยทานหรือเปล่านะผมเพิ่งมาทำทานนี่แหละ กรุบกรุบกรุบ นะครับ เยี่ยมเลย ผัดเผ็ด หนังวัว
อร่อยที่สุดในสามโลก
สวัสดีครับ เอฟ ซี และเพื่อนมังกรไฟแล้วก็เพื่อนใน Facebook ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมกับผมประกิตครับผม
หนิงค่ะ
ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมกับทำกับข้าวสไตล์คนเชียร์บอลสไตล์บ้านๆของเรานะครับคนเชียร์บอล แล้วก็วันนี้ก็จะทำเมนูที่ไม่รู้มีใครเคยทานหรือเปล่านะครับก็บังเอิญไปที่ต่างจังหวัดมาแล้วได้มานะครับก็ได้ หนังวัวมานะครับหนังวัวอันนี้เขาต้มมาเรียบร้อยแล้วสุกเรียบร้อยแล้วเปื่อยแล้วแต่ไม่เปื่อยถึงยุ่ยนะนะครับผม ส่วนมากเขาจะใส่ในแกงกันครับวันนี้ก็นึกได้จะทำเมนู ผัดเผ็ด นะครับผัดเผ็ด ผัดเผ็ดไอ้หนังวัว นะครับผม ก็เดี๋ยวก็รู้กันเลย แต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะอร่อยนะครับเดี๋ยว ไปดูก่อนไปดูเครื่องปรุงก็เหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะครับดูคลิปก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับ แล้วก็ กดติดตามที่ YouTube ให้ด้วยนะครับใส่ลิงก์ไว้ด้านด้านบนนะครับชื่อเดียวกันนะครับผมก็ไปดูเครื่องปรุงกันเลย เครื่องปรุงก็จะมีแน่นอนก็คือหนังวัวนะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปหั่นเป็นชิ้นบางๆนะครับผมหนังวัวเดี๋ยวเราไปหั่นเป็นชิ้นบางๆแล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นพริกแกงเผ็ดสองช้อนโต๊ะนะครับนี่เป็นกระชายซอยนะครับอันนี้ก็พริกไทยสด ใบมะกรูดนะครับสักสามสี่ใบนะครับก็พริกแดงพริกเหลือง นี่ก็เป็นน้ำมันหอยแล้วก็ อันนี้ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมก็เป็นซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็เป็นน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมน้ำปลาก็ชิมมาก่อนนะครับผม ก็จากนี้ก็ เดี๋ยวเราไปซอย หนังนะครับแล้วก็ลงมือทำกันเลย ครับก็หั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้ หนังเราก็ซอยได้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวก็ไปลงมือทำกันเลย ครับผมก็มาเริ่มกันเลยก็ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม ก็น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ พริกแกงลงไปเลย ไปผัดให้หอม พริกแกงหอมแล้วก็เติม น้ำมันหอยนะครับเติมน้ำมันหอยลงไปผัดด้วยจะได้หอม หลังจากนั้นก็หนังวัวที่เราหั่นไว้นะครับใส่ลงไปผัดเลย ตรงนี้เราจะเติมน้ำไปสักหน่อยนึงนะครับผม หลังจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดนะครับอันนี้กระชาย พริกไทยอ่อนนะครับผมแล้วก็ใบมะกรูดใส่ไปเลย พริกแดงพริกเหลืองนะครับใส่ไปเลย ตามด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อน ถ้ามันแห้งเราก็เติมน้ำไปสักหน่อยก่อนนะครับ เพื่อช่วยเคี่ยวให้ อ่าหนังเปื่อยสักนิดหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำปลาไปหนึ่งช้อนแล้วก็ชิมนะครับผมถ้าไม่พอก็เติมไป นี่หลังจากเราเคี่ยวมาสักพักนึงประมาณสักห้านาทีนะครับนี่น้ำก็จะงวด เราก็พอเลยเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมจัดเสิร์ฟเลยผัดง่ายๆแป๊บเดียวนะครับผม ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูผัด หนังวัวนะครับผัดเผ็ดหนังวัว นะครับ เดี๋ยวก็ไปชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ไปชิมกันเลย ครับผมเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูไม่รู้มีใครเคยทานหรือเปล่านะผมเพิ่งมาทำทานนี่แหละ ผมว่าน่าจะอร่อยนะเดี๋ยวลองชิมกันเลยเมนู ผัดเผ็ดหนังวัวนะครับผมก็ชิมกันเลย เยี่ยมเลย ไม่เหนียว ไม่เละ พอดีเลยเคี้ยวกรุบกรุบกรุบสุดยอดเลย อันนี้ผมไปซื้อที่ตลาดมาเขาทำไว้เรียบร้อยแล้วเขาต้มสุกเรียบร้อยแล้ว ก็เลยคิดได้เออลองมาทำดูเนี่ยอร่อยเยี่ยมเลยกินกรุบกรุบคล้ายๆหนังหมูป่าเลยอ่ะ เยี่ยมเลยนะครับก็เอามาฝากกันเผื่อใครไปเจอไม่รู้ทำอะไรทานนะครับแล้วถูกด้วย ที่ผมให้ดูเมื่อกี้มันแค่สามสิบบาทเอง นะครับก็ถูกด้วยแล้วมาทำทานนะ สุดยอดเลย ก็เหมือนเดิมครับก่อนจากกันก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม YouTube ด้วยใส่ลิงก์ไว้ด้านบนนะครับวันนี้ผมสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ